เอเมนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะคะ ตลอดทั้งอาทิตย์เลย ก็ บนความไม่เข้าใจเนาะ แต่ก็พระเจ้าบอกไม่จำเป็นต้องให้เราเข้าใจในสิ่งที่พระองค์กำลังเคลื่อน ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ <laughs> เหตุการณ์ในอาทิตย์นี้เนาะ ก็มากมายเยอะแยะไปหมดเลย ก็ขอบคุณสิ่งแรกก็คือ การ คืนความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนาะ แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าให้เหมือนอ้อยเปิดร้านเสริมสวย ต้องบอกก่อนอ้อยเปิดร้านเสริมสวย แล้วก็มีเหตุการณ์ที่อ้อยบอกว่าอ้อยก็ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่พระองค์พามาอะไรอย่างเงี้ย แตกไปแล้วก็เอากลับมา แต่ บนใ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 นสิ่งที่เราบอกว่าโอเคลูกเชื่อว่าพระองค์กำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ทรงทำจริงๆอ่ะใน คือเป็นการรองรับเนาะ ต้องบอกว่าเป็นการรองรับเมื่อเราเชื่อฟังและเราก็ทำตาม แล้วเมื่อเราบอกว่าให้พระเจ้าอ่ะ ทรงทำกิจในในที่ทำงานในชีวิตของอ้อยด้วยเนาะ ก็ให้พระเจ้ายิ่งใหญ่อะไรเงี้ย บนมีทั้งการแก้ปัญหาการแก้ทาง พระเจ้าบอกว่าเราจะซ่อมทาง เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะตรง เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะ ทรงเสด็จ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่อ้อยได้แก้ทางตัวเองเนาะ แก้พระเจ้าเข้ามาแก้ แก้อุปนิสัย แก้สิ่งที่เราไม่ได้ยอมกับพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ให้เหตุการณ์ แต่พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ผลของการเชื่อฟัง พอเราได้เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ มันอาจจะมีแรงกระแทกแรงเสียดทาน แล้วก็ ให้เราได้ยอมจริงๆ สิ่งที่เราบอกว่ายอมมันต้องมีเหตุการณ์ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ จะรู้ว่า ยอมจริงหรือยอมไม่จริง ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์แม่วิด้วย แล้วก็แม้กระทั่งสิ่งที่พอเกิดขึ้นปุ๊บ มันก็มีเหตุการณ์อีกว่า สิ้นเดือนเนาะ มันก็จะมีเหตุการณ์อะไรเงี้ย ซึ่งพระเจ้าบอกว่าเมื่อเราเชื่อฟัง พระเจ้าจะทรงรองรับทุกสิ่ง
เอเมน
เพราะพระเจ้าบอกว่าเมื่อเราเชื่อฟัง ผลของการเชื่อฟัง ผลของการที่เรายอมกับพระเจ้า พระเจ้าแค่ดูเราว่าเรายอมจริงไหม พอเรายอมจริงปุ๊บ เหตุการณ์ที่มันแบบ กับคนอื่นก็น่าจะใหญ่อะใหญ่กับอ้อยก็ยังใหญ่อะก็คือ คือประสบแบบว่า มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับการทำธุรกิจเนาะ แต่เราเชื่อว่าพระเจ้าลูกเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ ทำในทุกๆเช้า ลูกวางทุกสิ่งให้กับพระองค์ แต่ ถ้าเป็นคนอื่นเนาะอ้อยว่าน่าจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่เรามีพระเจ้าอ้อยบอกว่าวันนี้พระองค์ยิ่งใหญ่อยู่ในลูก พระองค์เป็นผู้ทำกิจทำการ พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ทั้งสิ้นในชีวิตของลูกมาตลอดระยะเวลา ห้าหก ปีนี้ ก็พระองค์จะทำต่อ ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะ พระองค์สัญญาแล้ว พระองค์จะทำไม่สำเร็จ พระองค์ทำทุกสิ่ง แล้วก็ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการรองรับในความที่อ้อยไม่เข้าใจว่าพระองค์เคลื่อนเคลื่อนเด็กๆเข้ามาเนาะ แต่สุดท้ายมาปุ๊บ คือเรามองถึงเอ้าทำไมเขาต้องมาแบบว่ามาแบบว่ามาทำนู่นทำนี่ให้เราอย่างเงี้ยเช้าขึ้นมาก็จะมานั่งถามว่า เอาตังค์ไหม <laughs> เออใช้ตังค์ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ ทำไมต้องมาถามอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าทั้งๆที่อ้อยต้องเล่าก่อนว่าปกติเหมือนน้องเขาเข้ามาอยู่เนาะก็คือเขาก็จะมีค่าเช่าซึ่ง จริงๆค่าเช่าอะเขายังไม่ต้องจ่ายก็ได้อะไรเงี้ยแต่เขาจะรู้สึกว่าเขาจะอยากจะแบบจ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็แบบ ทำไมถึงใส่ภาระใจให้กับเขาอะไรเงี้ยทั้งๆที่มันไม่ใช่ภาระเขาหรอกมันเป็นภาระเราแต่พระเจ้าใส่ภาระใจให้กับ คนอื่นอะไรเงี้ยซึ่ง มันยังไม่ถึงวันที่จะ อะไรเขาเรียกอะไรไม่ได้จ่ายค่าเช่าเราอะเออแล้วสุดท้ายมาปุ๊บพระเจ้ากลับไปเคลื่อนทั้งๆที่ไอ้เงียบเงียบพอสิ้นเดือนมาปุ๊บไอ้จะเงียบเลือกที่จะเงียบอะไรเงี้ยพอเหตุการณ์มันเยอะก็ก็เลือกที่จะเงียบแล้วก็ให้พระเจ้าทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็เห็นว่าส่วนตัวไอ้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าบินแรกบินสองบินสามบินสี่ก็คือระดับเกือบเป็นเป็นเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยต่อต่อต่อหนึ่งเดือนเนาะ พระเจ้าลูกทำไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยแต่พระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆคือว่าบอกว่าพระเจ้าบอกว่าทำวันแรกยังไงเราก็จะทำสิ่งสิ่งนั้นกับเจ้า ทำเหมือนเดิมกู้เหมือนเดิมช่วยเหมือนเดิมคือเมื่อเราวางใจเออบอกว่าวันนี้คือพระองค์ลูกทำอะไรไม่ได้เลยถ้าพระองค์ไม่ทำเพราะเป็นหน้าโลด้วยเนาะก็สุดท้ายขอบคุณพระคุณของพระเจ้าอีกครั้งและ ตลอดไปก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการช่วยกู้การแก้ต่างแล้วก็ ทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตด้วยผ่านการงานอะไรเงี้ยการการเชื่อฟังก็ขอบคุณสำหรับอาทิตย์นี้ด้วยก็มีการทดสอบเยอะแยะอะไรเงี้ย น่าจะได้แล้วแม่เนาะคือสะดุดกับพระคำขอบคุณพระเจ้าค่ะสะดุดกับใครเขาถามว่าเอ้าแล้วสะดุดกับใครอ๋อสะดุดกับพระเจ้าเอ้าสะดุดยังไงอ๋อสะดุดผ่านพระคำคำคำเทศนา สะดุดเป็นวรรคเป็นเวรจนแทบจะแบบว่าขนาดเป็นผู้เชื่อมาห้าปี ห้าปีแต่ พระเจ้าก็ทดสอบว่าเราจะทำยังไงก็ขอบคุณพระเจ้าแบบอุ้ยแทบจะหนีออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์เนาะแต่ก็พระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์และมีเดชผ่านปากผู้รับใช้ <laughs> พอท่านได้แบบว่าได้พูดแล้วพระเจ้าให้อนุญาตให้อ้อยเข้าใจเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้ากำลังให้เหตุการณ์เนี้ยกับเรา แล้วผลของการการยอมกับพระเจ้าอะ แล้วก็ว้าวเลยอะแบบพระเจ้าทำไมหลุดเลยแม่หนูหลุดเลยแบบ
รู้อย่า
พระเจ้าทำไมมันมันปลดปล่อยการเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าอะในการที่เรารู้สึกว่าอุ้ยแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเราค้างอะแล้วก็เลยเข้าใจผู้รับใช้บางคนที่แบบว่า หลุดแต่หนุนใจ ให้คุยให้พูดขอบคุณอาจารย์แม่วิที่อาจารย์แม่วิเป็น เป็น มีเขาเรียกอะไรแล้ว มี ศักยภาพเนาะของ ด้วยอายุ คุณวุฒิเรียกว่าคุณวุฒิเนาะคุณวุฒิแล้วก็การเดินมากับพระเจ้าสิ่งที่เราอ้อยเห็นก็คือการรักพระเจ้า สิ่งที่ยอมจากจากตัวตนนะคือแบบยอมที่จะฟังนี่เฮ้ย อาจารย์แม่วิรักพระเจ้า อันนี้อ้อยต้องบอกเลยว่าสิ่งที่อ้อยเห็นชีวิตของท่านเนาะสี่สิบห้าปีที่ท่านเดินมาตลอดชีวิตของท่านคือเห็นว่าท่านรักพระเจ้าแล้วก็ยอมกับพระเจ้ายอมจริงๆอะไรเงี้ยแล้วลูกจะยอมได้ยังไงก็ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านได้พูดแล้วเสร็จแล้วก็ได้ได้อธิษฐานเพื่อ พออธิษฐานเพื่อปุ๊บอะคืออะไรที่มันค้างอยู่ในใจเราอะเฮ้ยมันหลุดตรงที่ว่ามีผู้นำอธิษฐานเพื่อเรา อันเนี้ยไม่เคยไม่ไม่ส่วนตัวคือไม่ได้เจอระดับนี้ก็มีห้าปีเดินมาเพิ่งจะเจอการปลดปล่อยใน ในส่วนของ ในที่บอกว่าในจิตวิญญาณอะคือมันมันหลุด หลุดก็ถูกแล้วที่พระเจ้าบอกว่าให้ผู้ ให้ผู้รับใช้ของพระองค์อะอธิษฐานเพื่อเราบางคนหนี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 อย่าหนีพี่น้องกลับมาแล้วก็ให้ แก้ตั้งแต่ต้นเหตุ ถึงจะได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริงโอเคขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปลดปล่อยแบบ คือมันรู้สึกโล่งแล้วเราก็รู้สึกอยู่แบบมีความสุขของเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปลดปล่อยในจิตวิญญาณเนาะที่พระเจ้าอ่ะปลดปล่อยเราและเรายอมเชื่อฟังผู้ที่พระเจ้าเจิมไว้ ผู้ที่พระเจ้าเจิมพระเจ้าเจิมท่านไว้ในคริสตจักรเจิมพี่น้องไว้แล้วก็ให้เคารพ เชื่อฟังแล้วก็ ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้นำแล้วก็พี่น้องทุกๆคนมันกลายเป็นเรารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่พระเจ้าพูดการให้เกียรติ ผู้อาวุโส ผู้ที่ผมงอก <laughs> แล้วก็พี่น้องทุกๆคนก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วเชื่อว่าทุกเหตุการณ์แล้วทุกคนนะจะมีเขาเรียกบททดสอบแต่ละคนน่ะคือทุกคนมีอยู่แล้วแต่ให้เรามองว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรกับเขาพระเจ้ากำลังทำอะไรกับเขาแล้วมันเราได้รับคำตอบแล้วก็ได้รับการปลดปล่อยจริงๆก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยที่แบบว่าดูว่าพระเจ้าทำอะไรแบบแต่แต่ละเหตุการณ์เนาะก็ได้รับพระพรมากๆสำหรับชีวิตของพี่น้องด้วยแล้วก็ชีวิตตัวเองด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการ การการสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าให้เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าประทานความเข้าใจอันเนี้ยถ้าพระเจ้าไม่ประทานความเข้าใจให้กับเราเพราะเราทูลขอขอการเข้าใจที่พระเจ้าทำขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานความเข้าใจในการดำเนินไปกับพระองค์ ในการที่พระองค์อยู่ในทุกๆคนเนาะพระเจ้าบอกว่าเราอยู่ในเจ้า เราอยู่ในเจ้าแล้วเรากำลังทำกิจอยู่ในเจ้าแล้วก็พี่น้องของเจ้าทุกคนมนุษย์ทุกๆคนพระเจ้าบอกว่าเราเป็นผู้เลือกและเราเป็นผู้ที่ปั้นและสร้างเขาขึ้นมา เราจะทำ ทุกสิ่งให้กับให้กับอะไรครับการอัศจรรย์น่ะ ผ่านชีวิตของมนุษย์ให้เราเห็นอ้อยก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เห็นทั้งหมดทั้งสิ้นเนาะทุกอย่างก็เหมือนพระเจ้าบอกเลยว่า มันก่อให้เกิดการดีทั้งสิ้น ถ้าเรามองในมุมคือมันเป็น คือไม่ให้เราตำหนิติติงใดๆทั้งสิ้น คือพระเจ้ากำลังทำอยู่ มันเหมือนเราก็ไปว่าพระเจ้าในชีวิตของเขาเนาะ ก็อ้อยก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการงานที่พระเจ้าได้ได้เคลื่อนเนาะ แต่ละแต่ละพี่น้องแต่ละคนเลยดีกว่าแบบมันยิ่งใหญ่มากแล้วพอจุดจบคือมันสวยงามอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้เรารักพระเจ้ามากขึ้น รักพี่น้องมากขึ้น แล้วก็รักคริสตจักร รักสิ่งที่พระเจ้าสร้างทุกอย่างเลย แล้วก็กำลังทำ ก็อ้อยก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งมากๆเลยด้วยซ้ำไปแบบว่ามันมันมี คือมันเขาเรียกอะไรนะ
ไม่บังเอิญ
ดีและจะดีกว่าเดิม
ได้รับการปลดปล่อย
ใช่ได้รับการปลดปล่อยส่วนตัวคือได้รับการปลดปล่อยแบบว่าหลุด แล้วคิดว่าเดินไปกับพระเจ้ามันจะไม่ไม่ทำให้เราสะดุดอะไรที่แบบเออมันต้องสะดุดก่อนละมันถึงได้รับการแก้ไข ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าแก้ไขทุกสิ่งเลย ก็ทำให้เราถ้าเราจะเป็นวันข้างหน้าเรารับใช้พระองค์ได้ ก็คือเราก็มีประสบการณ์ตรงนี้ที่จะหนุนใจพี่น้องคนอื่นได้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่เจอเราก็จะไม่สามารถที่จะแบ่งปันให้ใครได้เลย ก็ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งที่ใส่ ใส่เหตุการณ์ให้ค่ะ
ประสบการณ์
ขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้า